บทที่ 9 ขึ้นเขานางเอ พุทธศักราช 2521 ตอนเช้าอากาศเย็นสดชื่นสบายปอด ต้นไม้ในป่าต่างคายพลังชีวิตออกไปรอบๆ ดูเหมือนว่าจะรับรู้ผ่านใบหน้าและแขน จิตเกิดความมั่นใจและเข้มแข็งอย่างน่าประหลาด มีหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งเดินคุยมาแต่ไกล ได้ความว่ากำลังจะขึ้นเขานางเอกัน ฉันรับเชิญให้เข้ากลุ่มไปบุกป่าขึ้นเขาด้วยกัน พวกเราพากันเดินไปตามรอยเท้าแคบๆ เดินเรียงหนึ่งไปได้สักพักหนึ่ง ร่องทางคนเดินไม่มีแล้ว เป็นป่ารกรุงรังเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ระหว่างที่เดินไปข้างหน้านั้น ฉันต้องคอยระวังอย่าเดินสะดุดรากไม้ที่โผล่เหนือดิน บางที่เป็นหลุม เป็นพงหนาม และในความรกของต้นไม้ที่ขึ้นตามใจชอบนั้น มันได้จัดระเบียบกันเอง มีการแบ่งสรรปันเนื้อที่เพื่อความอยู่รอดร่วมกันอย่างสามัคคี ฉันเดินอยู่หลังสุด เวลาจะมองดูธรรมชาติในป่านั้น ต้องระวังเวลาก้มตัวลอดกิ่งไม้ ถ้าคนข้างหน้าเขาเหนี่ยวกิ่งไม้แล้วปล่อยมือ กิ่งไม้จะดีดกลับมาตีหน้าฉันแน่นอน ต้องคอยหลบและระวังในเรื่องนี้ให้ดี จะเจ็บตัวฟรี คนข้างหน้าเขาไม่รู้ ไม่เจตนา มีอยู่ช่วงหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงเหมือนฝนตกอยู่ด้านหลัง แต่เสียงดังขึ้นมาจากพื้นดิน เหลียวหลังดู ฉันจ้องมองตาค้าง มันเป็นขบวนยาวของกองทัพมดดำยักษ์ เดินย่ำผ่านใบไม้แห้งในป่า ฉันมองดูแล้วอัดภาพเข้าไปในจอจิตทันที ดูนานไม่ได้ต้องวิ่งไล่ตามกลุ่มลุยป่าต่อไปให้ทัน จะหลงป่าคนเดียว ระหว่างขึ้นเขานี้สนุกมากคือ เวลาเดินต้องก้มแล้วเงย มองข้างดูหลัง เหนี่ยวกิ่งไม้โหนตัว ปีนกึ่งคลานขึ้นทางลาดชัน กระโดดข้ามหลุม แล้วในที่สุดฉันก็ได้มายืนอยู่ริมหน้าผา มองไปข้างหน้าจะเป็นทิวทัศน์บริเวณรอบๆอ่าวบ้านดอน เสียดายตอนนั้นมีเมฆหมอกมาก ทำให้ทัศนวิสัยเลือนรางไป ลมพัดแรงตลอด กิ่งไม้ไหวเอ็นลู่ไปตามลมจนหูอื้อไปเลย ความแรงของลมนี้เหมือนจะพัดเอาอารมณ์ที่คาใจให้หลุดลอยไป จิตจะนิ่งเองโดยธรรมชาติ เป็นอีกประสบการณ์ทางจิตที่หายากแล้วในบรรยากาศอย่างนี้ เป็นบุญโอกาสของฉันทีเดียว เมื่อได้เวลาอันสมควรทางกลุ่มส่งเสียงเตือนให้เตรียมตัวลงจากเขาแล้ว ขาลงนั้นสนุกมากเป็นทางลัดชัน ต้องคอยเบรกตัวให้ดี ทำตัวเดินเอนไปทางหลังบ้าง การไม่ให้หน้าถลำไปข้างหน้าในบางช่วง ตาต้องคอยดูทางให้ดี ไม่ต้องชมวิวกันแล้ว ชมดูรากไม้ที่โผล่ขึ้นเหนือดินจะปลอดภัยกว่า กล่าวได้ว่าขาลงนี้ความชันช่วยเร่งการเดินให้เร็วขึ้น เหมือนรถไฟด่วนพิเศษสุด ไม่มีการจอด มีอยู่ป้ายเดียว คือป้ายสวนโมกภาคพื้นราบ แล้วทุกคนเดินลงจากเขาด้วยความสุขปลอดภัยทุกคน ขอจบรายการขึ้นเขานางเอเพียงแค่นี้ โชคดีในธรรมานาจักใจ สวัสดีค่ะ